สวัสดีครับ วันนี้มีแมลงมาให้ดูครับ เจ้าแมลงตัวนี้เขาเรียกว่ามวนนักกล้าม มวนมันเป็นแมลงมี6ขาใช่ไหมครับ ขามี3คู่ คู่หน้าคู่กลางแล้วก็คู่หลังนะครับ ปรากฏว่าเจ้าขาคู่หลังเนี่ยนะครับ มันใหญ่กว่าตัวอื่นๆ เหมือนกับเล่นกล้ามนะฮะเขาก็เลยเรียกว่า มวนนักกล้ามนะครับ พวกมวนนี้มันจะมีเรียกว่ามีกรดนะฮะ ถ้าเราไปถูกตัวมันมันจะปล่อยกรดออกมาฮะ กรดก็มีรสเปรี้ยว ก็จะมีรสเหม็นเหม็นเหม็นเปรี้ยวนะถ้าถูกนะฮะเวลาบิน ก็จะมีปีกข้างในสีแดงนะฮะแมลงส่วนมากมันจะมีปีกอยู่2ชั้นนะฮะ ปีกชั้นนอกกับปีกในนะฮะ อันนี้ปีกชั้นนอกเป็นสีน้ำตาลชั้นในก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะฮะออกเป็นแดงๆจะว่าไปมันเหม็นมากนะฮะไอตัวนี้ฮะถ้าเรายิ่งเราไปถูกตัวมันนี่ มันก็จะปล่อยพวกกรดออกมานะฮะก็จะเหม็น ฮะเป็นพวก ถ้าเกิดว่าเข้าตาหรือไงเนี่ยฮะมันก็จะแสบตานะฮะเนี่ย มวลพวกนี้ ดูดกิน น้ำเลี้ยงจากต้นพืชนะฮะ พวกนี้จะมีปากเขาเรียกว่าปากเจาะดูดนะฮะ เจาะเสร็จแล้วก็ดูดนะฮะไม่ใช่ปากดูดเฉยๆปากเจาะแล้วก็ดูดเนี่ยเห็นขาใหญ่ๆนะฮะที่มันเล่นกล้ามนะฮะมวนนักกล้าม สองตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะฮะส่วนใหญ่แล้วตัวใหญ่ก็จะเป็นตัวเมียนะฮะ อันนี้ก็ให้ดูนะฮะว่านี่คือ มวนนักกล้ามนะฮะ ไม่ได้มีประโยชน์กับพืชที่เราปลูก ผมปลูกไอ้ Morning Glory นะฮะมันก็ชอบมาดูดกินไอ้ น้ำเลี้ยงจากต้น Morning Glory นี่ฮะ